ฮะ สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมช่อง Anouphark Channel
ກຳລັງຈະໃສ່ເກີບເນາະ ກຽມລົງສະໜາມແລ້ວ ມື້ນີ້ມາເປັນມືກ້ອງໃຫ້ອະນຸພາດເນາະ ເປັນແນວໃດຕິດตามรับชมกันได้ ກຳລັงจะใส่เกิบเนาะ อันนี้ก็เป็นการวอร์ม
Okay.
ก่อนก่อนนั้นลงสนาม เป็นแนวใดก็ติดตามรับชมกันไปเด้อท่านผู้ชม กำลังวอร์มอยู่เนาะ
เนาะ อาจจะกูเจอในตัวเนาะ
คนยังมาบ่ครบเทื่อ
ทีมออนไลน์ เอฟ ซี กลับมาอีกครั้ง
ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป และเพื่อบ่บ่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี